ก่อนให้มันนิ่งก่อนอ่ะอ่าวันนี้วันที่สามนะครับให้มันนิ่งก่อนให้มันนิ่งจับมันนิ่งก่อนอ้าวเตะเตะอย่างนี้เตะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยืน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 เตะเตะขึ้นอย่างนี้นะครับอ่าจับมันนิ่งก่อนยืนใกล้ๆยืนใกล้ๆเขาเขาเขาอีกเอาเตะเตะขึ้นเตะขึ้นเออจับมันนิ่งจับมันนิ่งทีจับมันนิ่ง อ่า อ่าจับนิ่งอ่าเตะ อ้าวจับมันนิ่ง ยืนนิ่งๆเตะ อ่าจับมันนิ่ง นี่วิธีฝึกขั้นต้นพื้นพื้นพื้นฐาน อ่าจับมันนิ่งอ่า อ่าหลังเท้าก่อนนะ จับมันนิ่งก่อนจับมันนิ่ง จับมันนิ่งอ่า อ่าเตะหลังเท้าให้ดูสิเอาไปนิ่งจับมันนิ่งปุ๊บเวลาเตะ นี่ <laughs> อ่ะจับมันนิ่งอ่ะ อ่านิ่งอ่า เออหลังเท้าหลังเท้าดูดูหลังเท้าดูเวลาพ่อเตะนะ หลังเท้า นะ อ้าว ต่ออีก หลังเท้าเตะเออจับนิ่งก่อน อ่านิ่งหลังเท้า อ่า หลังเท้าฝึก ถอยนิ่ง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 อ่ะเตะ เออหลังเท้าอย่างนี้แหละครับจับนิ่ง จับนิ่งหลังเท้าจับนิ่งหลังเท้าอ่า อ่า เอาขาซ้ายด้วยขาซ้ายด้วย นี่ขาซ้ายขาซ้าย ซ้ายเตะ <laughs> เอาเราฝึกฝึกเรื่อยๆฝึกไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวก็เป็น ขวาบ้างซ้ายบ้างเออ
อะไร แต่ก็
นะ หัดเตะตะกร้อครับ อ้าวสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับวันนี้วันที่สามแล้ว